แล้วครับวันนี้ก็จะมาเบิกของครับเบิกได้มาแล้วแหละนะครับเป็นของศูนย์โตโยต้านะครับ จะมาเปลี่ยนใน เจ้าโซลูน่า 1.5 ภาษาไทยนะครับเป็นของแท้นะฮะ นี่เดี๋ยวมา ดูที่ห้องเครื่องกันนะครับ เอาละครับก็ จริงๆช่วงนี้มัน ผมทำงานช้าไปมากเลยนี่เบิกใหม่เลยนะฮะ ผลิตนี่7 ตุลา 2023 นะครับ โอเคของเก่าจะเป็นแบบนี้นะครับ คากแล้วนะครับแล้วก็เป็นตรงรุ่นนะเดนโซ่นะครับ แล้วก็จะเปลี่ยน2ตัวเปลี่ยนเจ้าตัวนี้ด้วย นะฮะก็เดี๋ยวจะไปทำการ ทำความสะอาดห้องเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ timing เปลี่ยนแล้วแหละนะครับเปลี่ยนอีกทีนู่น 290,000 เลย นะตอนนี้มันเพิ่งจะ 200,000 นิดๆเองนะครับ เดี๋ยวจะลองดูครับว่าอะไรที่มันจะทำให้มันฟื้นฟูสภาพกลับมาได้เนี่ยผมก็จะทำนะครับแล้วก็บางอย่างมันก็เบิกไม่ได้นะอย่างตัวเนี้ยเบิกศูนย์ 9,000 เลยงงเลย เดี๋ยวจะหาดูนะครับต้องตามหาถาวรจักรเดี๋ยวต้องเดินนะครับพวกนี้ ต้อง ตามล่าให้ได้นะฮะจะพยายามให้เต็มที่นะครับเพราะว่าคันนี้ต้องบอกว่าขายแพงนะครับ แสนนิดๆนะครับ 119,999 บาทนะครับผมโอเคเดี๋ยวติดตามชมเลยครับเดี๋ยวลองเปลี่ยนกัน